ไปเดี๋ยวเราไปสำรวจข้างในกันนะคะ เฮ้ย ใคร มีใครเปล่าอุ้ย ไปดูกับน้ำเลยดีกว่าค่ะ ไม่รู้ว่าอะไรนะคะ น้ำมาคนเดียวด้วย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับน้ำนะคะวันนี้น้ำก็มาอย่างบ้านร้างคนเดียวนะคะที่น้ำเคยมากับน้องเด่นกับน้องเต้นะคะมางวดที่แล้วก็ ผ่านมาไม่กี่วันนี้นะคะที่น้ำมาวันนี้น้ำขอบุกเดี่ยวนะคะฉายเดี่ยวนะคะมาทดสอบตัวเองนะคะว่าตัวเองจะกล้าขนาดไหนนะคะ ว่าบ้านหลังนี้เราจะเจออะไรไหมเวลามาหลายคนเห็นน้องเขาบอกว่าจะไม่เจอนะแต่ถ้ามาคนเดียวเจอแน่นอนค่ะเห็นน้องบอกน้ำก็เลยอยากมาพิสูจน์ดูค่ะว่าน้ำจะเจอหรือเปล่านะคะเดี๋ยวแต่ว่าคลิปนี้น้ำขอเยอะๆหน่อยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้น้ำเยอะๆหน่อยนะคะคลิปนี้เพราะว่ามาคนเดียวด้วยกลัวด้วยค่ะถามว่ากลัวไหมกลัวค่ะไปค่ะเดี๋ยวเราไปสำรวจกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคไป มาคนเดียวก็จะวางเวงหน่อยนะคะ วางเวง เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะ น้ำขอไฟสว่างกว่านี้นิดนึง ไฟน่าจะสว่างได้แค่นี้ค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปสำรวจข้างในกันนะคะ เฮ้ย ทุกคนคะได้ยินไหมคะเสียงอะไรก็ไม่รู้ น้ำมาคนเดียวด้วย อุ้ย หน้าต่างหน้าต่างทุกคนเห็นไหมคะ หน้าต่าง ใคร มีใครเปล่าอุ้ย เดี๋ยวน้ำขอไปดูหน่อยนะคะ ตั้งสติ ตั้งสติ ก็ไม่มีใครนี่ เอ้ย ใคร มีใครหรือเปล่า มีใครหรือเปล่า อุ้ย ทุกคนคะ เดี๋ยวเดินไปดูกับน้ำเลยดีกว่าค่ะ ไม่รู้ว่าอะไรนะคะ น้ำมาคนเดียวด้วย ใครหรือเปล่า มีใครอยู่แถวนี้หรือเปล่า โอ้ย น้ำว่าน้ำไม่ลงไปสำรวจข้างล่างนะคะน้ำจะสำรวจแค่ ตัวบ้านข้างในนี้นะคะ น้ำไปดูข้างนอกตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็เป็นรูที่น้ำเคยเข้านะคะนี่ โอ้ย ใคร เอ้ย ใครอะ ใคร มีใครอยู่ ทุกคนคะ ไม่รู้ว่าใครมาแกล้งน้ำหรือเปล่า น้ำก็ไม่เคยมาคนเดียวด้วยนะคะ เดี๋ยวน้ำขอสำรวจอีกแค่แป๊บเดียวนะคะแล้วน้ำก็จะกลับแล้วนะคะ เพราะว่าน้ำมาคนเดียว ใครอะ ใครอะ เฮ้ย เสียงอะไรอะ ทุกคนเห็นไหมคะประตู ใคร ถามว่าใคร ทุกคนเห็นเหมือนน้ำเห็นไหมคะทุกคนเห็นไหมคะ เดี๋ยวน้ำจะเข้าไปข้างในอีกรอบหนึ่งนะคะ เสียง เมื่อกี้น้ำมาประตูบานนี้มันเปิดกว้างกว่านี้นะคะ อุ้ย ใคร ประตู หน้าต่างโดนปิดนะคะ มีใครอยู่แถวนี้ไหม มีใครอยู่แถวนี้ไหมคะ ทุกคน น้ำควรสำรวจต่อหรือว่ากลับดีคะทุกคน น้ำว่าน้ำต้องกลับแล้วค่ะ น้ำไม่ไหวแล้ว เฮ้ย ดูทุกคน หน้าต่างเปิด2บานเลย มีใครหรือเปล่าคะ มีหรือเปล่า น้ำไม่ขอลงไปข้างล่างแล้วนะคะ เพราะว่าน้ำมาคนเดียว ทุกคนได้ยินเหมือนน้ำได้ยินไหมคะ ทุกคนได้ยินเหมือนน้ำได้ยินไหมคะ และเห็นเหมือนน้ำเห็นไหมคะ น้ำว่าน้ำขอสำรวจเพียงเท่านี้นะคะ น้ำต้องกลับแล้วค่ะ น้ำมาคนเดียวด้วย น้ำกลัวนะคะ น้ำบอกตรงๆว่าตอนนี้กลัวค่ะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้น้ำด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ